แดดดี้เดินวันนี้นะครับมีแบบชาวต่างชาตินะมาเดินด้วยมันเป็นหนึ่งวัฒนธรรมเป็นเรียกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองไทยได้เลยนะ มีความคึกคักอยู่ครับทุกคน สวัสดีครับทุกคนต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง DaddyO และตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับ DaddyO นะครับวันนี้ Daddy พาทุกคนมาเที่ยวมาซนกันที่นี่นะครับบริเวณวังหลังเออมีใครเคยมาบ้างครับต้องบอกว่าที่ตรงนี้นะก็เป็นหนึ่งที่ประวัติศาสตร์นะครับโอ้โหมาตั้งแต่สมัยกรุงอยุธยานู่นนะครับแต่เอาเข้าถึงกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยเข้าสู่ช่วงของเรียกว่ารัชกาลที่หนึ่งเนี่ยก็พระราชทานที่ดินบริเวณนี้นะครับที่เป็นย่านวังหลังหรือย่านที่เป็นศิริราชในปัจจุบันเนี่ยนะครับให้กับลูกหลานนะครับโดยมีกรมบวรนะครับได้รับเป็นเจ้าของที่ดินในยุคนั้นนะครับและหลังจากนั้นไปหลังจากที่ท่านไปแล้วนะครับก็ที่ดินก็รกร้างไปก็ถูกเวนคืนจัดสรรใหม่นะครับปัจจุบันก็พื้นที่หลักๆเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ของโรงพยาบาลศิริราชนะครับและตรงที่แดดดี้พาทุกคนมาวันนี้เราจะมาตะลุยตลาดวังหลังกันครับ อ๋ออย่าลืมนิดนึงนะ ก่อนจะตะลุยกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ขอคนละหนึ่งติดตามนะครับจะได้ไม่พลาด อี พี ต่อไปของแดดดี้ด้วยกดกระดิ่งด้วยนะไปเรื่อนครับ ปัจจุบันนะครับตรงนี้ก็เรียกว่าเป็นอะไรนะมีทั้งร้านอาหารเป็นตลาดนะครับมีขายของขายเสื้อผ้าก็เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยนะเดี๋ยวเราเข้าไปเช็คอินกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับและมีของอะไรอร่อยๆบ้างเดี๋ยววันนี้แดดดี้พาทุกคนมาหาอะไรอร่อยๆกินกันดีกว่าครับ นี่สองขีดครับแล้วก็อันนี้ขีดหนึ่งครับ เอาข้าวเหนียวข้าวเหนียวไหมกินข้าวเหนียวไหมกินข้าวเหนียวป่ะเอาข้าวเหนียวได้ครับ
มีขาวกับดำห่อละสิบบาทค่ะ
เอาข้าวเหนียวขาวข้าวเหนียวขาว สองห่อครับ นี่เป็นหมูชาววังนะครับเจ้าแรก หลังศิริราชเลยนี่เรียกว่าหมูแบบฉ่ำๆเลยนะครับ อันนี้เพิ่งเริ่มต้นนะครับทุกคนนี่ ได้แล้วหมูทอดชาววังเจ้าแรกเลยครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อ เอาข้าวเหนียวมะม่วงกล่องหนึ่งครับนี่ แม่ค้าสวยนี่
เอานี่ไปไหมพี่น้ำดอกไม้ไปไหมเรียนดีกว่า
แล้วแต่อันน่ะได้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 โอเคโอเคครับ นี่แม่แม่ค้าน่ารักแล้วก็ใจดีด้วย เนี่ยพูดถึงนะด้วยความที่แบบเป็นเป็นแบบตลาดวังหลังนะมีความเรียกว่ามีความ ทั้งขายของทั้งเสื้อผ้าทั้งอะไรต่อมีอะไรใช่ไหม แดดดี้เดินวันนี้นะครับมีแบบชาวต่างชาตินะมาเดินด้วยมันเป็นหนึ่งวัฒนธรรมเป็นเรียกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองไทยได้เลยนะ มีความคึกคักอยู่ครับทุกคน คือทุกคนสารภาพกันนะว่าอันนี้เป็นครั้งแรกนะที่แดดดี้มาเดินที่ตลาดใน วังหลังเนี่ยนะครับต้องบอกว่า เราจะลุยไปเรื่อยๆนะมีตรงไหนแบบน่ากินเราก็จะซื้อนะครับเดี๋ยวคิดว่าจะไปหาร้านอาหารแล้วไปนั่งทานกันตอนร้านหลังนะครับแต่ตรงนี้โอ้โหแบบตลาดน่าจะเป็นตลาดขายของมือสองนะข้างในแบบ ของเยอะมากอะตลาดใหญ่มากข้างหลังครับเนี่ย
ครับ แล้วก็อันนี้เป็นไซส์จัมโบ้ครับร้อยหกสิบบาทอันนี้ผสมเอ่อมีถั่วไข่นะครับจะมีงาดำแล้วก็มันญี่ปุ่นครับแต่แต่ถั่วไข่จะเยอะหน่อยครับ
อันนี้ผสมอะไรบ้างครับมีอะไร ถั่วไข่ งาดำมาญี่ปุ่นโอเค โอเคสามกล่องครับ
ได้ครับสามนะครับเอ่อที่รับเพิ่มอีกกล่องเป็นอย่างนี้หรืออย่างนี้
สามกล่องครับ เหมือนกันเอ้ยไม่เหมือนกันนะครับอันนี้
เอออันนี้จะหนึ่งร้อยหกสิบครับสิบเก้าลูก อันนี้จะเอ่อร้อยยี่สิบสิบสามลูกครับ
เอาเอาเอาอันเนี้ย
เอา
เป็นเป็นการซื้อ อะไรนะขนม ขนมเปี๊ยะที่พ่อค้าแนะนำแบบต้องกินเหมือนกับทุเรียนด้วยนะแบบต้องแช่ก่อนนะครับแช่ไว้สักคืนหนึ่งใช่ไหมแล้วมันจะมันจะนุ่มใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ได้เลยครับ
บ่มนิดนึงครับ
ใช่นะครับ
ครับสามร้อยหกสิบครับสิบสองสามสามสิบหก
ครับ
พ่อค้าขายวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ
อ่าขายวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับพี่อยู่ตรงไหนนะครับอยู่
ขายอยู่เสาร์อาทิตย์ครับ อยู่หน้าร้านหนังสือต้นสนเลยครับ
นี
ค่รับปักหมุดร้านต้นสนได้เลย
แน่นอนแล้วทุกคนนะมาวังหลังก็พลาดตรงนี้ก็ถือว่ามาไม่ถึงเลยไหมครับวังหลังเบเกอรี่จริงๆเนี่ยเขาก็มีหลายสาขาใช่ไหมแต่วันนี้แดดดี้มาตรงนี้ก็ต้องมาแบบร้าน origi เลยนะครับมาต้นกำเนิดตรงนี้เลย นี่ครับ นุ่มปังนะครับขนมปังวังหลังครับ พี่เอาหมูหยองพริกเผาสี่นะครับแล้วก็เออเบคอนใช่ไหม แล้วก็เบคอน เบคอนสองครับ ได้แล้วขนมปังฉ่ำๆจุกๆครับเดี๋ยวไปหาที่นั่งกินกันนะไปหาข้าวทานกันด้วยครับไป เข้ามาในห้องแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับเมื่อกี้แดดดี้เพิ่งสั่งอาหารไปนะ เมื่อกี้เราซื้อของกันใช่ไหมระหว่างรออาหารนะครับนี่เดี๋ยวเรามาชิมนะและรีวิวกันหน่อยนะครับอันนี้เดี๋ยวเริ่มน้ำนิดนึงนะอันนี้เป็นน้ำ ชาดำเย็นใช่ไหมครับ origi ครับมาโซนแบบอย่างนี้ก็ต้องกินอะไรไทยๆใช่ไหมครับนี่เมื่อกี้แดดดี้ซื้ออะไรหลายอย่างเลยใช่ไหมเดี๋ยวขอเริ่มด้วยนี่นะครับ หมูหวานเขาบอกว่าอันนี้เป็น เป็น signature ของของร้านก็เลยนะ ขายดีที่สุดนะครับอันนี้เป็นหมูหวานนะครับเดี๋ยวแดดดี้หม่ำคำแรกเลยนะทุกคน อืม อืม เนื้อเขาแบบจุยซี่มากครับ เนื้อฉ่ำ อันนี้ไม่ติดมันเลยนะเพราะว่า เขาแยกนะถ้าเป็นแบบมีมันก็จะเป็นแบบหมูสามชั้นนี่เหนียวข้าวเหนียวเลยนะ อืม อืม ความ จุยซี่เนื้อฉ่ำมากนะครับทุกคนดูดิ น้ำหมักแบบฉ่ำมากอืม อันนี้แบบลองท้องเบาๆก่อนนะครับ ไม่เหมือนเดิมเหมือนเคยนะ ทุกครั้งที่เวลารีวิวอาหารนะครับ ทีมงานมีความแบบจับพุงตลอดเวลานะครับไม่ไหวแล้ว อืม อันนี้เลยนะครับ ข้าวเหนียวมะม่วงอืม ข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยต้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาหารที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของคนไทยเลยนะเพราะว่า ต่างชาติจะชาติไหนมาก็แล้วแต่นะมาเมืองไทยปั๊บเนี่ยหนึ่งในเมนูที่ทุกคนอยากกินมากก็คือข้าวเหนียวมะม่วงนะครับเดี๋ยวราดน้ำกะทิแบบฉ่ำๆเลยนะนี่ ประมาณนี้นะทุกคน Daddy ขอเลยนะ เมื่อกี้แม่ค้าเขาน่ารักนะครับแบบปอก มะม่วงให้ใหม่ๆเลยอ่ะ เดี๋ยวขอชิมชิมมะม่วงก่อนนะครับไหวไหม อืม มะม่วงหวาน โอ้ ไม่คิดว่าจะหวานขนาดนี้ ตอนแรกนึกว่าแบบจะแบบมะม่วงแบบจืดๆนี่ใช่ไหมหวานครับ กินกับข้าวเหนียวนะ อืม กลมกล่อมสุดๆมะม่วงมีความหวานใช่ไหมพอราดน้ำกะทิเข้าไปเนี่ยก็จะมีความเค็มหน่อยๆนะครับกินกับข้าวเหนียวเนี่ยโอ้โหนัวนัว แล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างเมื่อกี้ที่ Daddy ซื้อมาก็คือ ขนมปังเจ้าดังนะครับขนมปัง วังหลังใช่ไหม ใครมาแถวศิริราชก็พลาดไม่ได้นะครับเดี๋ยว Daddy ขอกินนะคือแบบขนมปังแบบยังอุ่นๆอยู่เลยครับทุกคน ขนมปังนี่แบบนี่ ขนมปัง นี่ต้องให้ดูไส้เขาเนี่ยต้องแบบยังไงอ่ะเดี๋ยว Daddy นี่ โอ้โหแบบ มันฉ่ำมันนุ่มมันแบบมีความแบบ soft ละมุน เกินต้านครับทุกคน นี่หมูหยองแล้วแบบไส้เขานะทุกคนนี่ให้ให้ต้องต้องดูอย่างเงี้ยไหม นี่ โอ้ นี่คือไส้ครับไส้ทะลักไส้หมูหยองอ่ะอันนี้ขอชิมนะครับ นี่ไม่ผิดหวังนะ ชิมขอกินตรงไส้เลยนะทุกคน อุ้ย นี่นะครับ อืม อืม มีความ เผ็ดของน้ำพริกเผามีความหวาน นัวของหมูหยองขนมปังแบบนุ่มมากๆครับอืม ฟิน นี่เมื่อกี้ Daddy สั่งบะหมี่หมูแดงนะครับแล้วก็มีเกี๊ยวหมูเด้ง แล้วเป็นต้มยำด้วยนะ นี่ วิธีที่เขาเสิร์ฟนะครับมีความ พิถีพิถันนะมีน้ำซุปนะครับแล้วก็อันนี้ Daddy ว่าเป็นน้ำต้มยำเปล่าเดี๋ยวขอลอง ลองชิมดูก่อนนะครับ ขอชิมน้ำซุปกันนะ โอเคน้ำซุปก็คือน้ำซุป เดี๋ยว Daddy ชิมบะหมี่นะครับ เขาดูดิบะหมี่เขาเป็นแบบ บะหมี่แบบเส้นเล็ก นี่โอ้โหควันขึ้น ควันขึ้น ชิมเลยนะครับ อืม อืม แต่ได้ว่า ต้องปรุงนะ ลองดูนะครับ ขอลองชิมไอ้นี้เปล่าๆได้ไหม เข้าใจว่าเป็นน้ำ น้ำซอสอ่ะ อืมราดเลยนะนี่ราดเลยนะราดเลยนะครับ อืม นี่ โอเค ใส่น้ำไปจะได้คลุกคลิกนิดนึงนะครับจะได้ คลุกเคล้าคลุกเคล้าคลุกคลิก นี่คลุกกันเลยนะครับจะได้ เข้ากัน นี่ตอนนี้หน้าตามีความแบบฉ่ำฉ่ำน้ำซอสนะครับ เอาเลยลุยครับ เดี๋ยวขอ ต้องมีบะหมี่ ใช่ไหมมีหมูแดง นี่นะครับ นี่เลย นี่เลยนะ เอาแล้วนะเอาแล้วนะครับ เอาแล้วนะ อืม อืม พอใส่น้ำซอสเนี่ยดีมากเลยอ่ะ หวานหอมครับ น้ำหมูแดงนะหมูแดงเขาย่างเตาถ่านเนี่ย มันมีความแบบ กลิ่นเตาถ่านเล็กๆผสมเข้าด้วยนะครับ แล้วบะหมี่มันเส้นเล็กอ่ะ อันนี้เป็นเกี๊ยวหมูเด้งเขานะครับนี่ Daddy สั่งเพิ่มนะสั่งแบบพิเศษเกี๊ยวหมูเด้ง นี่เลยทุกคนนี่ ลุยครับ อืม โอเค เนื้อหมู เนื้อหมูเด้งนะครับเด้งแน่น หนึบ ดีครับ กินบะหมี่ เออน้ำน้ำซอสเขา ต้องบอกเป็นสูตรพิเศษนะมีความ กลมกล่อม อืม หอมดีครับทุกคน น่ะดูดิ อุ้ยดูหมูแดงนะครับ หมูแดงแบบ เตาถ่านเนี่ย หมูแดงเตาถ่านเนี่ยทุกคนดู หมูแดงเตาถ่านเนี่ย และชิ้นใหญ่มากเนื้อนุ่มเนื้อหนา แทบไม่ติดมันเลยอะทุกคน อืม อืม กินผักบ้าง ผักบ้าง อืม ดีครับ อืมชอบชอบน้ำซอสจริงๆนี่แล้วก็ซดน้ำหน่อยนะครับคล่องคลอ เดี๋ยวแดดดี้ขอตัว มัมมัมกันนะครับทุกคน เป็นยังไงบ้างครับทุกคนวันนี้ก็แดดดี้พาทุกคนนะมาเที่ยวที่วังหลังนะครับต้องบอกว่าวังหลังเนี่ยยังคงเป็นชุมชนที่เต็มไปด้วยเสน่ห์นะครับของซื้อของขายอาหารเยอะแยะอร่อยๆทั้งนั้นเลยนะครับเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองไทยเลยก็ได้นะครับถ้าหากว่าใครมีโอกาสนะลองมาเดินเล่นมาหาขนมมาชิลๆนะครับ ทานอาหารไปด้วยเดินเล่นไปด้วยนะครับแล้วก็นี่เลยนะครับบรรยากาศริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทริปที่อยู่ในกรุงเทพนะครับใกล้ๆนี่เองนะครับมีโอกาสลองมาเที่ยวกันนะสำหรับ อี พี นี้แดดดี้ไปแล้วนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ